ฮัลโหล สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราไปเล่นในกิจกรรม Pencil Mode ดีกว่า นี่นะ Pencil Mode นะ Event มันจะมีpart ตัวละครนะครับ ถ้าเลเวล10เนี่ยเห็นปะอันนี้พี่เลเวล9นะขี้เกียจฟาร์มแล้ว เลเวล10เนี่ยเราจะได้ Hammer Pencil Man ตัวนี้เป็นตัวฟรีที่แบบว่าตึงมากเลยนะสำหรับน้องๆที่สายฟรีแล้วอยากได้ตัวละครดีๆ ตัวนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พี่แนะนำนะครับ ควรมีเก็บนะ คือถ้าขยันน่ะ คือสามารถหาได้เลยคนเดียวนะครับ แล้วก็ฟาร์มไม่ยาก แค่น้องเข้าไปยืน AFK ใน map ก็ได้ ไม่ต้องวางอะไรเลย กด auto เราก็จะได้ ถ้ากดคูณ2เนี่ยนะ กดคูณ2ตรงนี้นะ shop จะมีเนาะซื้อเพชรเนาะ จะได้ประมาณ 100 EXP นะครับผม 100 EXP ก็สำหรับสายฟาร์มชิวๆนะ ถ้าฟาร์มจบเนี่ยจะได้ 1,000 EXP นะครับ ใช้เวลาประมาณ 13 นาที แต่ถ้า auto แบบไม่วางอะไรเลย ให้แพ้เนี่ยประมาณ 1 นาทีครึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ดูนะว่า Hammer เนี่ย Pencil Man ตัวเนี้ยมันจะตึงแค่ไหนนะ มันมีเลเวล10นะ แต่พี่ขี้เกียจฟาร์มนี่นะครับ Status ก็ประมาณแค่นี้เนาะ AOE แล้วก็ Piercing นะ เป็น damage 201,000โคตรสุด ระยะก็ 60 นะครับ cooldown ประมาณ 1.5 เยอะไปหน่อยนะ แต่ DPS นี่แบบจัดเลย 140,000โอเคปะไปดูในเกมลง Endless Mode ดูดีกว่าเนาะว่ามันจะตึงแค่ไหนปะมาตอนนี้เราก็อยู่ใน Endless เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเรามาเล่นเจ้า Hammer กันดีกว่า ดูซิว่ามันจะโหดแค่ไหนเนาะนี่นะครับเลเวล1เนาะเลเวล1ระยะ10เหรอ ระยะ10โมเดลเป็นประมาณนี้ โอ้โห มันทำอะไรได้อะคือมันสั้นมากเลยนะเลเวล1นี่คือเป็นระยะที่แบบโอ้แทบจะวางเห็นปะเห็นวงเห็นเส้นปะแทบจะคือแบบ แล้วมันก็ต้องโดน stun ปะถ้างั้นน่ะ โมเดลก็ประมาณนี้เนาะแบบว่า น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ แล้วก็เป็นหัว pencil นะเลเวล1 damage 10,000 cooldown 2โหเลเวล1นี่คือแบบ easy จัดเลยอะคือแบบเป็นตัวที่แบบว่าไก่กาอาเล่มาก ไม่ work นะเลเวล1เลเวล1ไม่เก่งเลยตัวเนี้ย บอกก่อนนะว่าเลเวล1ไม่เก่ง คือถ้าจะต้องมีเก็บเงินสัก 6,750ป่ะ เพื่ออัปเกรดเลเวล2เนี่ยมันจะเป็น damage เพิ่มมา 50,000อ่ะเป็น 60,000 แล้วก็ระยะ 40 cooldown ลดไปเนาะเหลือ 1.5 เนาะ cooldown มันตันที่ 1.5 พอดีเลย โอเคอัปเกรดนะ 6,000 เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เอาง่ายๆคือถ้าอัปเกรดอ่ะ มาเลยครับ พร้อมเลย combo ครบเซตดู แล้วก็เป็นอะไรอะค้อนเหรอ เป็นทุบทุบแล้วค้อนออกมาจากพื้นเหรอ ใช่ไหมค้อนหนามเหรอใช่ปะใช่ไหมใช่ไหมขอลองดูหน่อยระยะเท่าไหร่อ่ะค้อนหนามเหมือนไอ้นี่เลย ปากดิวแมน ก็คือระยะวงเนี้ยคือเป็นทุบทุบใช่ไหมอยากเห็นระยะใกล้ๆจังเลย ลองมันเข้ามาได้ไหมยังไม่อัปเกรดอยากเห็นระยะสองวงเนี้ยว่ามันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเอ่ยโอ้มันจะได้คำว่า damage มันสุดจริงนะพี่ว่ามันสุดนะ 6,750 เนี่ยเงิน 6,750 แล้วได้ damage 60,000 เนี่ยเฮ้ยสุดนะ ระยะเท่าไหร่ระยะ50อะถือว่าเป็นตัว เก่งไวเรียกว่าเก่งไวดีกว่า แบบใช้แบบว่ากลางๆเกมได้เลยนะตัวเนี้ยแล้วดูดิ เห็นป่ะแต่มันโจมตีตัวเดียวเนาะ โอเคขอเข้ามาในวงหน่อย คืออะไรอะเอาค้อนทุบป้าเมื่อกี้ใช่ไหมมันเอาค้อนอันเนี้ยทุบเนี่ยทุบวงเนี้ย แต่อันเนี้ยไม่ใช่เห็นป่ะอันนี้ยังไม่ถือค้อนทุบแต่เมื่อกี้พอเข้ามาในวงเนี้ยพี่เห็นว่ามันเอาค้อนทุบนะ โอเคพี่อัปเกรดมาเลยเป็น damage 150,000ระยะ60เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะตัวฟรีไปหามาเลยน้องๆดูระยะ ก็ถ้าอย่างนี้มันพี่ว่าวางตรงนี้ไม่คุ้มนะ เห็นไหมว่ามันจะตรงนี้ไม่ถึงถ้าสมมติว่ามีมอนหลุดออกมา หรือถ้าเรามีชีปปะพี่ชีปเอาพี่ชีปเอามา buff ระยะอาจจะถึงเนาะ อาจจะถึงต้อง buff นะถ้าวางตรงนี้พี่ว่าต้องมี buff ระยะนะครับผมถ้าใครจะเล่นนะ แล้วก็เจ๋งมากเลยลอง auto ดูดิ อยากดูจังเลยว่าพอเข้ามาในวงเนี้ยมันจะทำอะไรได้อะแต่พี่รู้สึกว่ามันตัวมัน AOE ปะ ไอหนามที่พุ่งมาเนี่ย AOE ไหม หรือว่าแบบโดนแค่ตัวเดียว ดู นี่เห็นป่ะคอทุบ คอนทุบ ปึ๊บคอนทุบเข้ามาใกล้คอนทุบวงนี้คือทำอะไรอ่ะ มองไม่ออกอ่ะวงนี้เป็นแล้วมันมี AOE ใช่ไหม AOE นี่คือวงไหนคือวงเล็กหรือเปล่าเออวงเล็กคือ AOE หรือเปล่า คือมันก็มองไม่ออกนะวงเล็กคือ AOE ใช่ไหม โหดจัดขายลองขายไม่วิ่งดูนะครับ damage 150,000ปึ๊บเฮ้ยเห็นไหมมันโดน AOE นะ AOE วงหน้าปะเพราะเวลามันมีตัวออกมามันก็โดนแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเลื่อนรถแล้วอะไม่ใช่ตัวหน้านะ พี่ตั้งโจมตีตัวหน้านะเนี่ย first เห็นปะครับตัวข้างหลังออกมาก็โดนแล้วอะคือ AOE นี่คือวงไหนอะ มันเนี่ยมัน damage AOE กับ piercing แล้วก็ทะลุด้วยอะทะลุพี่ว่าน่าจะเป็นหนามปะ <laughs> หนามปะ เฮ้ยแต่พี่ว่าตัวนี้เอ้ยเจ๋งอะเฮ้ยโกงนะ โกงนะครับตัวฟรีย้ำเลยนะว่าตัวฟรีด้วยตัวเนี้ยสายฟรีนะ โอเคพี่วางตัวที่สองได้ไหมวางตัวที่สองเนาะ วางก็ไม่ยากเนาะเห็นป่ะวางแบบติดกันได้เลยอะแล้วอัปเกรด 6,000 10,000 จบเลย 6,000 10,000 จบเลย3เลเวล ได้ damage 150,000ใช้เงินโคตรถูก ตัวนี้ใช้เงินถูกจัดเลย mythic แบบตัวนี้เป็น godly ได้นะ ดีกว่าไอ godly ที่เข้าล่าสุดอีกไททันPencil Woman อะ ตัวนี้ก็โหดกว่าเฮ้ยพี่ว่าตัวนี้โหดกว่าเยอะเลย ตัวโหดกว่าจริงๆครับตัวนี้ไปหานะสายฟรีสายฟรี สายฟรีไปหามันเลยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวพี่บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวตัวนี้ แล้วอัพถูกอะประเด็นคือ 6,000 10,000 จบ 16,000ไม่ต้องแบบใช้เงินเยอะเลยอะแล้วได้ damage 150,000ระยะ60แต่ cooldown อาจจะช้าไปหน่อยแต่พี่ว่าก็โอเคแล้วโอเคแล้วล่ะ 1.5 damage 150,000ท่านหนึ่งอะ แล้วเดี๋ยวมันมีดีเจ buff อีกอะถ้าเหลือหนึ่ง buff ดีเจดีไหมลองดูดิ เอา buff ดีเจก่อนนะดีเจ มาตรงนี้นะครับ ชึบ ดีเจน่าจะอยู่ประมาณ170,000ป่ะ170,000ป่ะ180,000เลยเหรอโห แล้วคือเห็นไหมน้องเห็นไหมว่าความต่างพอมีดีเจ cooldown ลดลง ความรัวเห็นได้ชัดเลยว่ามันรัวขึ้นถูกไหมครับน้องว่ารู้สึกไหมพอพี่วางดีเจปุ๊บเนี่ย หนามอ่ะปากดิวแมน <laughs> ปากดิวแมนโผล่ขึ้นมาเนี่ยรัวยับเลยยุบยับยุบยับยุบยับพี่ว่า AOE อ่ะคือวงใหญ่วงใหญ่มี AOE ด้วย เพราะสังเกตว่าตัวหลังที่ออกมาก็โดนเลื่อนรถเลยนะ สุดเกินสุดเกินตัวนี้ บอกเลยว่าสายฟรีไปหามานะฟาร์มเองได้นะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรอนะฟาร์มเรื่อยๆมันฟาร์มไม่ยากนะเรื่อยๆไปเรื่อยๆคนแบบฟรีพี่ผมไม่มีเวลาเรื่อยๆไปเลยครับค่อยๆวันละเวล2เวลวันละ10,000 EXP ชิวๆไปนะพี่ก็ฟาร์มเองนะจนเวล9อ่ะฟาร์มแบบใช้ความขยันเลยอ่ะ โอเคต้องเป็น180,000แล้ว cooldown เหลือ 1.13 โอเคมาลองดูระยะดูว่าพอมีพี่ชีมันจะช่วยได้เยอะไหม ปุ๊บ อ่ะ up ไปละระยะจะเป็นเท่าไหร่69เพิ่มมาเกือบเป็น70นะเห็นไหมตัวหน้าสุดถึงพอดีอ๋อตัวหน้าสุดวางประมาณนี้ได้นะเห็นไหมมุมหัวมุมเลยแล้วถ้ามีพี่ชีปุ๊บตันพอดีเลยเหมือนถูกบังคับมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยหัวมุมดู พอมีพี่ชีปุ๊บตัวหน้าสุดนี่คือแบบคุมทุกระยะนะคุมหมดเลยโอเคอ๋อวางได้นะวางได้นะหน้าสุดมานี้เนาะ แล้วก็ตัวมันค่อนข้าง OP เลยพี่ว่าเป็น mythic ที่ OP จัดๆเลยนั่นจะเจ๋งสุดแล้วว่า mythic ในตอนเนี้ย แล้วก็ DPS แสน อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย โดนลดเหรอ เดี๋ยวเฮ้ยมันโดน nerf เหรอ โดน nerf กลางโดน nerf ต่อหน้าคลิปพี่เลยเหรอเอ้ยจำได้พี่จำได้ว่าก่อนเข้าคลิปมัน200,000ไม่ใช่เหรอใช่ไหม เอ้า โดน nerf ต่อหน้าต่อตาพี่ก็จำได้ว่า DPS มัน140,000นะก็ว่าแล้วเฮ้ย damage มัน201,000ไม่เหรอ อ้าวว่าแล้วมันโกงเกินโอ้โหใช่ใช่เพราะตอนแรกมัน damage 201,000เนาะ แล้วเราก็ DPS 140,000ถ้ามี buff DJ เนี่ยมันก็ damage เป็น250,000อันนี้คือโดน nerf เลยนะเนี่ย โดน nerf แบบเรียบร้อย <laughs> อะไรเขาเมื่อกี้ตอนอยู่หน้าล็อบบี้ใช่ปะมัน damage 201,000อยู่เลยนะทำไมพอเข้ามาปุ๊บเหลือ150,000เนี่ย โอ้ปฏิโท โอเคแต่ก็โห ถ้าตอน200,000เนี่ยคือ เวอร์จัดดิ ถ้าตอน200,000นี่คือเวอร์จัดเลยดิใช่ไหม เพราะว่านี่คือแค่แบบว่า150,000ยังเวอร์ขนาดเนี้ยโหเสียดายเลยไม่ทันนะขอโอ้ยถ้าเข้าเร็วเกมถ้าเข้าเกมเร็วกว่านี้แป๊บนึงนะทันแหละ อดเลย201,000ไม่เป็นไรแปลว่าผู้พัฒนาคงเห็นนะครับว่ามัน OP เกินไป201,000เนี่ย mythic บ้าอะไร201,000ยังไม่รวม buff ดีเจ โอ้โห สุดๆแต่ไม่เป็นไรระยะยังไม่โดน nerf cooldown ไม่โดน nerf DPS ก็โดน nerf เนาะโดน nerf หมดเลยนะเนี่ย โดน nerf จัดเลยแสดงว่ามันโกงมากๆแน่เลยโอ้เสียดายจริงเสียดายเนาะ ไม่งั้นได้ให้น้องๆเห็นเลยว่าก่อนโดน nerf มันจะเป็นยังไงไม่ <laughs> อดเลยโอเคน้องๆว่าไงครับ พี่ว่ายังเก่งเหมือนเดิมพี่ยังคิดว่ามันยังเก่งอ่ะเก่งเลยอ่ะตัวเนี้ยสุดเลยดูดิ นี่ปากดิวแมนงับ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  โหดนะมันโดน stun ไหมขอลองได้ไหมครับ ขอลองดูดิมันโดน stun ปะ มันเตะเหรอ มันเตะ <laughs> มาเท้าเหยียบเฮ้ยพอวงเล็กก็มาเท้าเหยียบดูดิเห็นปะ เฮ้ยมันไม่โดน stun เหรอ มันการ stun แค่4เองนะ โอเค ก็ พออัพตันก็กัน stun แค่4เหมือนเดิมเนาะ น้องก็ไปหาเล่นกันนะพี่ว่าตัวเนี้ยมาแนะนำเลยว่ามัน ในแผนปัจจุบันอะตัวเนี้ยน่าสนใจสุดละสำหรับพี่นะ Pencilwoman พวกในกล่องอะพี่บอกเลยว่า กาก <laughs> อย่าไปหาเล่น กากมากเฉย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 ๆแบบเฉยๆเลยมี Hammer เนี่ยตอนแรกพี่เห็น201,000พอมาอัดคลิปว่าลืมเลย มัวแต่พูดแล้วลืมเลยว่าจำได้ว่า damage มัน201,000ใช่ไหม201,000เนาะนั่น200,000ประมาณเนี้ยแล้ว DPS อะ140,000โอ้โหโดน nerf โดน nerf ต่อการอัดคลิปเลย โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะน้องอย่าลืมไปหาเล่นกันนะ Hammer บอกเลยว่าโคตรโกงตัวนี้ ดูแล้วมันถูกมากอ่ะคือมันพี่ว่าความโกงมันอ่ะไอ้ damage ปัจจุบันเนี่ยก็ OP นะ โกงแล้วเก่งระดับ mythic นะอย่าลืมมัน mythic แล้วที่สำคัญ อัปเกรด 1,000 เฮ้ย 6,000 กับ 10,000 อัปเกรดโคตรถูกอัปเกรดแค่นั้นเราได้ damage 150,000พี่รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า เล่น Endless ได้100บวกอ่ะ100บวกเลยสำหรับคนที่ไม่เคยผ่าน Endless แล้วอยากมีตัวฟรีๆนะตอนนี้แพงนะพี่เคยเห็นคนขายในตลาดแบบว่าเป็นแสนๆเพชรเลยนะ ใครรีบฟาร์มไวๆอ่ะราคาไม่ตกเอาไปขายก่อนแล้วก็พอราคาตกค่อยสอยกลับมาอีกทีก็ได้แบบนี้นะครับหรือใครขยันอยากเก็บไว้เล่นเองตัวนี้แนะนำเลยไปรีบทำรีบหานะ Hammer นะ นี่ดู เท่มากเลยตอนนี้มีกี่ตัว453ตัวถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างฟาร์มยากนะ โอเค ไปเล่นกัน Hammer โดน nerf โอ้กำลังอัดคลิปเลยโดน nerf โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้าให้ดู Hammer กันโอเคโคตรเท่ โคตรเท่ขอถ่ายรูปได้ไหมเอ่ย โอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันครับน้องๆ